นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้รับการเลือกสรรเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยคนใหม่หลังจากที่ประธานคณะกรรมการคนเดิมครบวาระการดำรงตำแหน่งค่ะณ ห้องประชุมศาลาไทยโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยได้จัดการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีว่าที่ร้อยโทดรจตุรงค์สิริพานิชกรประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยเป็นประธานในการประชุมพร้อมด้วยนายธรรมวิทย์ธรรมพิธีผู้อำนวยการโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยเป็นเลขานุการการประชุมและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยเข้าร่วมการประชุมโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ โดยนายธรรมวิทย์ธรรมพิธีผู้อำนวยการโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยเลขานุการการประชุมได้แจ้งในที่ประชุมว่าหลังจากที่คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยบางท่านได้ดำรงตำแหน่งครบวาระในวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ต้องมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน สิบห้า คนเพื่อให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับและเพื่อให้การดำเนินงานของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเกิดผลดีแก่ทางราชการจึงต้องมีการสรรหาและเลือกสรรคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยแทนตำแหน่งที่ว่างซึ่งประกอบด้วยประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยกรรมการผู้แทนองค์กรศาสนา กรรมการผู้แทนผู้ปกครองกรรมการผู้แทนครูกรรมการผู้แทนองค์กรชุมชนกรรมการผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกรรมการผู้แทนศิษย์เก่า โดยว่าที่ร้อยโทดรจตุรงค์สิริพานิชกรประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยประธานในที่ประชุมได้ใช้การคัดเลือกหรือเลือกสรรแบบเปิดโดยได้ให้คณะกรรมการได้คัดเลือกผู้ทรงคุณวุฒิเข้ามาเป็นคณะกรรมการให้ครบ สิบห้า ท่านก่อนที่จะให้คณะกรรมการทำการคัดเลือกหนึ่งท่านเพื่อเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยค่ะ โดยในที่ประชุมได้มีการเสนอชื่อนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย โดยไม่มีการเสนอชื่อผู้อื่น ซึ่งหลังจากนี้ทางโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย จะเสนอชื่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยชุดใหม่ เสนอให้แก่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาลพบุรี พิจารณาแต่งตั้งและลงนามต่อไปค่ะ โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้กล่าวขอบคุณทางคณะกรรมการที่ให้ความเชื่อใจให้ตนเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย โดยคณะกรรมการชุดใหม่และผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับการคัดสรรเข้ามาเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยชุดใหม่นี้ ล้วนเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถจากหลากหลายอาชีพ และเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จทางอาชีพ ซึ่งจะช่วยให้โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยได้รับการพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ จากนั้นว่าที่ร้อยโทดรจตุรงค์สิริพานิชกร ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยชุดเดิม ที่จะหมดวาระลงในวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ร่วมมอบของที่ระลึกให้แก่นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ว่าที่ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาชุดใหม่ พร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย ผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ